มาดูการประกอบจานแบบ standard นะครับ หลังจากที่แกะชิ้นส่วนออกมาเตรียมพร้อมแล้วนะครับ น็อตต่างๆ ดูขั้นตอนการประกอบว่าประกอบอย่างไรบ้างนะครับ ขั้นตอนแรกเลยก็คือตัว เอาก้านบูมนะครับ ประกอบเข้ากับตัวจับ LB นะครับ ทีนี้ จะประกอบฝั่งไหนที่เป็นตัว จับ LB นะครับ ให้ดูนะครับตัวนี้ นะครับ ฝั่งรูตัวนี้มันจะมาจากขอบมาเนี่ยมันจะสั้นกว่า แต่ฝั่งนี้จากขอบมันจะยาวกว่า ให้เนี่ยหรือส่วนโค้งเอียงเนี่ยนะครับ ตัวนี้จะตรงมากกว่า ส่วนที่ตรงมากกว่าตรงนี้นะครับ ประกอบจับกับตัวประกับ ตัวจับ LB นะครับ ใส่เข้าไป นะครับ อย่างนี้ น็อตพร้อมแหวนนะครับสวมเข้าไป นะครับ แล้วก็ ครับล็อกเข้าไปนะครับ แล้วใช้ประแจเบอร์10นะครับ2ตัวขันล็อกแค่พอตึงมือนะครับเรียบร้อยนะครับอันที่หนึ่งนะ อันที่หนึ่งนะ อันที่2ครับ เอาตัวประกับตัวนี้จับเข้ากับตัวชุดคอจานนะครับตัวชิ้นนี้นะ วิธีประกอบอย่างไรครับเห็นรูนะ มีรูข้างเดียวนะ ข้างบนเนี่ย ข้างล่างไม่มีนะ ตัวนี้ไม่มี ข้างบนมีนะครับ จับตรงนี้นะ ก็เอาตัวก้านบูมเนี่ยนะครับ แบบนี้ที่ฝั่งรูเดียว นะครับ มาจับ ทำไมถึงทำรูเดียวนะครับ เนี่ยมันล็อกอยู่แล้วนะครับ มันล็อกกับขอบนี้อยู่แล้ว นะครับ ล็อกขอบนี้แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ ใส่ให้ตรงรูนะครับ ตรงรูตรงนี้นะครับ แล้วก็น็อตจับ เสียบเข้ามานะครับ ให้ตรงรูนะครับ เสียบน็อตเข้ามานะครับ จับ นี่ตัวที่2นะ แล้วก็ขันน็อต แล้วก็ใช้ประแจเบอร์10ล็อกพอตึงมือ สองส่วนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปครับนำชุดนี้ ประกอบชุดนี้ไปประกอบกับหน้าจานนะครับ ทีนี้ตัวหน้าจานเราก็ เอาน็อตใส่ไปสักตัวหนึ่งนะครับ ตัวล่างแล้วกันนะครับ ไปหนึ่งตัวก่อนนะครับ เอามือจับแล้วก็พลิก นะครับ แล้วก็ สวมเข้าไป นะครับ เนี่ย สี่รูใช่ไหม ก็เอาหน้าจานประกอบเข้าไปเนี่ยแบบนี้ นะครับ เอาน็อตตัวเมียล็อก ครับ แล้วก็ใส่น็อต ฝั่งที่มันตรงกันข้ามกันนะครับ ตรงข้ามกัน นะครับ ครับพลิก น็อตตัวเมีย ล็อกไว้ ถ้าจะขันตอนที่ล็อกเสร็จเรียบร้อยทั้ง4ตัวแล้วค่อยขันล็อกนะครับ นะครับตัวนี้ นะครับทีนี้อีก2ตัว ผมจะ ใช้จากด้านล่างมาเลยนะครับ ถ้าเราทำประจำเราก็จะชำนาญนะครับ ครับ นะครับ อีกตัวหนึ่ง นะครับ น็อตหัวเห็ดนะตัวนี้มันเป็นน็อตหัวเห็ดนะครับ แล้วก็ขันล็อก โอเคขั้นตอนนี้เรียบร้อยนะครับ พอเสร็จแล้วก็ใช้ประแจเบอร์10ขันตึงมือแค่ตึงมือนะอย่าขันแรงนะครับนี่คือประกอบขั้นตอนนี้นะครับ ต่อไปครับ ก็ประกอบตัวมุมก้มเงยนะครับน็อตมุมก้มเงยไอตัวประกับมุมก้มเงยตัวนี้ นะ เนี่ยตัวนี้ให้สังเกตนะครับ เนี่ย มันจะมีตัวเลขนะครับมันดูชัดหรือเปล่านะ มันจะมีตัวเลขอยู่นะครับ เนี่ยไอตัวที่เลื่อนขึ้นเลื่อนลงเนี่ยตัวที่ไม่มีตัวเลขเลื่อนขึ้นลงลงตัวนี้ชิ้นนี้นะครับตัวนี้จับที่หน้าจานนะครับตัวนี้จับที่หน้าจานนะครับ ตรงนี้ สังเกตที่หน้าจานก็จะมีรูตรงนี้นะครับก็เข้าไปสอดเข้าไป เนี่ยสอดเข้าไปตรงนี้นะฮะ แต่รูเดียวเนี่ยนะครับรูเดียวเราก็ใส่น็อต น็อตก็แหวนนะครับ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปก็ล็อกน็อตตัวเมียอีกข้างหนึ่ง ครับ เสร็จ ประมาณนี้นะครับก็จะได้ขาหน้ากับขาหลังนะครับเสร็จเรียบร้อยต่อไปก็ประกอบกับแป้นนะครับ กับแป้นล่างมันก็คือ อันนี้อันข้างหน้าก็ใส่กับแขนบูมข้างหลังก็ใส่กับตัวประกับเราจะใส่ตัวไหนก่อนหลังก็ได้นะครับตัวนี้จะใส่ตัว ด้านหลังก่อนแล้วกันนะครับล็อกตัวนี้ไว้ ผมใส่ด้านหลังก่อนนะใส่ตรงนี้ นะครับ มันก็จะมีแล้วก็น็อตกับแหวน สวมเข้าไป นะครับนะ แล้วก็น็อตตัวเมียล็อกไปนะครับ แบบนี้นะครับเนี่ย เรียบร้อยนะครับต่อไปข้างหน้าครับ ข้างหน้าก็จะมีรู ของการบูมเนี่ยรูการบูมตรงนี้นะครับรูการบูมตรงนี้ก็เข้า รูการบูมก็เข้าไป ประกอบแบบละเอียดนะครับจะได้มองเห็นนะครับ แล้วก็สวมเข้าไปแบบนี้ นะครับ แล้วก็น็อตตัวเมียใส่เข้าไป ก็เท่ากับประกอบจานเสร็จเรียบร้อยนะครับ ครับที่เหลือก็ใช้ประแจเบอร์10ขันพอตึงมือ นะครับเมื่อจานเสร็จเรียบร้อยก็ จะปรับมุมก้มเงยก็ข้างหลังตรงนี้นะครับ ไว้ปรับตั้งจานนะครับส่วนเราจานเราไปตั้งเนี่ยเราก็ปรับตั้งนะครับทีนี้ ดูวิธีการประกอบ LNB นะครับ การประกอบ LNB ก็ขันน็อต ให้หลวมทั้งสองข้างนะครับ อีกข้างหนึ่งขันให้หลุดออกมาเลย นะครับเพื่อจะเอา LNB ประกอบเข้าไป นะครับ ไขออกมาแบบนี้ นะครับ แล้วก็เอา LNB KU band แบบ Universal นะครับ เดี๋ยวนี้ Universal ทั้งหมดนะครับหันหัวฝั่งรับเนี่ยไปหาหน้าจาน นะครับ ใส่เข้ามา บิดเอียงนี้ก็ได้นะครับเอียงแล้วก็บิดมาพร้อม นะครับบิดเอียงเนี่ยบิด เหมือนจิ้มหัวเข้าไปตามอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็บิดตัว พลาสติกตัวประกับจานเนี่ยเข้ามานะครับ เสร็จแล้วก็เอาน็อตตัว น็อต ไขควงขันเข้าไปนะครับ ทีนี้ส่วนสำคัญนะครับเวลาปรับหน้าจานนะครับ ก็คือตัวขั้วต่อนะครับการปรับขั้วต่อตัวนี้ นะครับเดี๋ยวเราลองต่อสายให้เห็นได้ชัดนะครับ ต่อสายกับ F-type เวลาใช้งานนะครับสายกับ F-type ตัวนี้ควรจะเป็น F-type แบบกันน้ำหรือถ้าเป็นไม่ใช่แบบกันน้ำก็ควรจะหาเทปพันสายเขาเรียกว่าเทปพันละลายนะครับยี่ห้อ 3M นะครับมีแบ่งขายกันอยู่นะครับ มาพันกันน้ำไว้ นะครับ ล็อกประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วขั้วต่อตรงนี้นะครับให้ปรับมาประมาณบ่าย4 โมงนะครับ ถ้าเปรียบเทียบตรงนี้คือวงกลมนาฬิกา นะครับสมมติตรงนี้คือวงกลมนาฬิกานี่6 นาฬิกานี่12 นาฬิกา บ่าย3 โมงบ่าย4 โมงประมาณนี้ นะครับประมาณบ่าย4 โมงก็คือการปรับเสาอากาศของการรับเนี่ยเสาอากาศที่อยู่ภายในเนี่ยให้มันตรงกับที่ดาวเทียมนะครับต้องปรับเอียงแบบนี้นะครับ แล้วก็ล็อกไว้ ครับผม แค่นี้ก็พร้อมที่จะเอาไปปรับตั้งแล้วครับ